กับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่ช่องเกษตรน้อมนำ นะครับ ช่องที่จะพาพี่น้องนะครับไปพบพ้อกับบรรยากาศของการทำการเกษตรหลายๆรูปแบบนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมได้พาพี่น้องนะครับมาอยู่ที่บ้านปลาฝาตำบลสางทออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี นะครับเพื่อสิมาเบิ่งการขุดโคกหนองนา นะครับโดยที่ ท่านข้าราชการตำรวจนะครับท่านได้ มีแนวคิดนะครับในการที่จะน้อมนำศาสตร์พระราชา นะครับมาปรับปรุงในพื้นที่ของท่านนะครับจำนวนแปดไร่มองนี้นะครับเฮ็ดจังไดจังสีใด ตามที่ ศาสตร์พระราชา ท่านน้อมนำ นะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับไปเบิง นะครับเบื้องต้นนะครับท่าน ได้ปลูกพืชผักนะครับบ่ว่าสิเป็นหอม นะครับกระเทียม นะครับที่ท่านปลูกไว้ตะไคร้ใบมะกรูดข่านะครับหรือว่าเป็นพืชผักต่างๆนะครับ มองนี้ นะครับเบื้องต้นท่านได้ปลูกไว้แล้วนะครับซึ่ง อีก เจ็ดแปด ปีนะครับท่านสิเกษียณอายุราชการออกมาแต่ว่าตอนนี้เบื้องต้นนะครับท่านได้ ทำไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นบักนาวโอ้พอแต่เพียงหัวเข่าหนึ่งกับลูกโดกโดกกับพี่น้องครับ นี่ครับ ด้านนี้จะเป็นสวนยางพารานะครับและกา เครื่องสูบน้ำนะครับเป็นไส้น้ำบาดาลครับพี่น้องครับ ไส้น้ำบาดาลมีเตาเผาถ่าน นะครับที่อยู่อาศัยห้องน้ำห้องทานนะครับสะดวกเรียบร้อยครับ ข้าราชการตำรวจนะครับ ตอนนี้เพื่อนให้ รถขุดนะครับทีมงานรถขุดอุบลอุบลสวัสดิภาพ นะครับได้มาทำการขุดโคกหนองนาหมองนี้ นะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับไปเบิง การขุดหลักการรูปแบบในพื้นที่ว่างไว้นะครับเป็นจังไดครับพี่น้องครับ ครับณตอนนี้นะครับกลับมาฮอด นะครับแปลงที่ ขุดโคกหนองนานะครับของคุณพี่สาคร นะครับบ้านป่าฝาตำบลสางทออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมองนี่พื้นที่ หาไร่กว่า โอแปดไร่เนาะครับนอกแปดไร่ว่าพื้นที่บริหารจัดการจังไดนะครับ เดี๋ยวสิให้พบพ่อครับคุณพี่เพิ่น ครับผม ครับคุณพี่ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บครับคุณพี่สาครนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าพื้นที่หมองนี้จักไรกว่าครับ
เนื้อที่ทั้งหมดจะแปดไร่ค่ะ
แปดไร่
แปดไร่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
และวางแผนไว้วางผังไว้นี่เฮาสิบริหารจัดการจังไดครับในพื้นที่ในแปดไร่ของเฮา
ในในแปดไร่นี่เขาจะเฮ็ดก่อนนี่ประมาณน่าจะประมาณสี่หรือห้าไร่ค่ะเขาจะบ่เฮ็ดทั้งหมด
ครับ ครับผม
ค่ะจะเฮ็ดอ่าโซนหนึ่งก่อน
ครับ
พุทธะนี่ยิ่งยาวไปจังซี่ค่ะ
ครับ
ค่ะจะเฮ็ดส่วนหนึ่งก่อน ค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาไว้เฮ็ดนาจังซี่นะค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ
ในส่วนที่อยู่อาศัยเฮาสิเฮ็ดอยู่ขึ้นหม่องใดครับ
ส่วนที่อยู่อาศัยจะอยู่ด้านด้านคุณค่ะ ค่ะแต่จะถมสูงขึ้นอีก
ครับ
ค่ะ เป็นที่อยู่อาศัย
อ่าหนองสาตัวเก่าเฮาสิขุดดินขึ้นมาใหม่
ค่ะ
นะครับเพื่อสิมา
ค่ะแม่นค่ะ
เอาดินขึ้นมาเฮ็ดที่อยู่อาศัยอีกทีนึงเป็นเถียงนาเป็นหม่องพักผ่อนของเฮาเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ เป็นที่เลี้ยงสัตว์
ครับผม
เลี้ยงไก่ อาจจะมีเลี้ยงวัวจังซี่นะค่ะค่ะ
ครับผม
มีปศุสัตว์ด้วย
อ่าในส่วน บ่อหม่องนี้นะครับความลึก
ค่ะ
หลายปานใดครับ
ความลึกก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตรคือเมตรเชิงค่ะเมตรเชิง
หนึ่งจุดห้าเมตร ครับเมตรครึ่งแล้วก็เฮาความกว้างหน่อยครับ
ความกว้าง สิบ เมตรค่ะ
ความกว้างสิบเมตรนะครับ
ค่ะยาวห้าสิบ เมตร
ครับผม
ค่ะ ยาว ห้าสิบ เมตร
แต่ว่าในส่วนของ อ่าธนาคารน้ำว่าไงว่าธนาคารน้ำตัวมองมองเลิกของพื้นที่ของเฮานี่ในแอเรียของเฮานี่
ค่ะ ค่ะ
คุณพี่วางแผนไว้มองไหนครับ
วางแผนก็คือสระใหญ่ด้านหลังค่ะสระใหญ่ด้านหลังค่ะ
สาใหญ่ด้านหลัง
จะขุดให้ถึงตาน้ำ
ครับขุดให้ถึงตาน้ำแล้วก็เพื่อว่าสิให้
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
ได้น้ำมาหล่อเลี้ยงในพื้นที่สาของเฮา
ค่ะรอเลี้ยงในพื้นที่ค่ะ
แต่ว่าข้องใส่ไก่นี่เฮาเอาไว้ที่หลังก่อน
ค่ะ ค่ะวางแผนไว้ที่หลังก็คือต่อจากสระนี่ไปค่ะ
นะครับเนาะ
ก็จะอ้อม อ้อมคันแดนเป็นคลองใส่ไก่ค่ะ
ครับผม
ในในส่วนที่คิดไว้ค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
คอยเฮ็ดคอยไปคอยคอยเป็นคอยไปนะครับเนาะ
แม่นค่ะค่ะ ค่อยเป็นค่อยไป
ในส่วนเขาเอิ้นว่าคันพูดถึงตามศาสตร์พระราชาเนาะครับเนาะเขาสิเอิ้นว่าคณะทองคำ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับ มันเป็นพื้นที่ที่สามารถที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านได้การไปการมา
อืม
พี่น้องสามารถสิมาเยี่ยมชมแปลงของเฮาได้
ค่ะ
ง่ายๆนะครับคุณพี่สิปลูกอันไหนแน่ที่เป็นจุดสิโดดเด่น
ค่ะ อ
ให้พี่น้องได้
ืม อันนี้เนาะค่ะเขาจะเน้นอ่าผลไม้ค่ะ
เบิ่ง ครับ
เป็นผลไม้พื้นบ้าน
เออ
ซึ่งทุกมื้อนี่มันจะหายไปค่ะก็คือพวกบักม่วง
ครับผม ครับ
บักม่วงแก้ว บักม่วงอกล่อง หรือว่าบักม่วงน้ำดอกไม้
ครับ
ค่ะเป็นพืชพื้นบ้าน
ครับ
มีบักละมุด บักหยางจังซี่นะค่ะ ค่ะเน้นผลไม้พื้นบ้าน
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าสิให้เขาปลูกทุเรียน เขาอาจจะเฮ็ดบ่ได้ผลคัก
ครับ
เพราะว่าเขากับอ่า หมายถึงว่าเขาอาจจะดูแลเพิ่นได้บ่ทั่วถึง
ครับ
ค่ะ ผลไม้แบบนั้นก็คือคนมันก็ปลูกหลายแล้วเขาก็เลยจะหันกลับมาหาผลไม้พื้นบ้านที่คนยังกินจังซี่นะค่ะ
แมน แมน
ค่ะแม่นค่ะ
บ่ต้องไปตามกระแสนะครับพี่ผมว่า
บ่ค่ะ ค่ะบ่
ครับบ่ต้องไปตามกระแส
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นบักอ่าบักขามยักษ์เนาะค่ะ ที่เพิ่นเอิ้นค่ะก็แซ่อิ่มได้
แมน
แกะนวลมันขายได้
ครับ
จังซี่นะค่ะ หรือว่าเฮาอ่าบริโภคในครัวเรือน
ครับ
เหลือเฮาก็แจกจ่ายพี่น้อง
ครับ
ค่ะ ในความคิดที่จะเฮ็ดไว้
แล้วก็
ค่ะ
อ่าพวกข่าพวกตะไคร้ขาดบ่ได้เนาะครับเนาะอีสานบ้านเฮาเนาะข่าตะไคร้พวกเครื่องต้มยำ
ค่ะแม่น ค่ะ ค่ะ
และก็ถ้าสมมี สมมติว่ามีบ่อน้ำนะครับแหล่งน้ำที่มันสิสามารถเฮาสิ ไอ้ล่อเลี้ยงได้นะครับก็อย่าสิลืมเรื่องของพวก อ่ากุ้งฝอยหอยขมหอยเชอรี่
ค่ะค่ะ
นะครับซึ่งเป็นที่ต้องการของอีสานบ้านเฮา
ค่ะ
ทุกมื้อนี้เฮาก็กินอยู่ทุกมื้อนะครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะค่ะแต่ในส่วนตะข่าตะไคร้ที่คิดไว้นะคะเนื้อที่ทั้งด้านพุ่นมันจะประมาณสองไร่ที่ที่จะปลูกแต่ว่าเนี่ยเอาไปก่อนเฮามาเฮ็ดตัวนี้ให้มันได้ผลคือค่อยๆขยาย
ครับ ครับ ครับ
ขยายออกไปเรื่อยๆค่ะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะคือ
อย่าเพิ่งไปเฮ็ดหลาย
แม่นค่ะเฮาย่านแห้งเฮาบ่ถึง
ครับ
ค่ะประมาณนั้น
อื
ค่ะ
ม
อีกอย่างคือเฮาก็ต้องยังเฮ็ดงานปกติ
แม่น
เฮาก็จะบ่ได้มีเวลาแบบ คือเหมือนมืออยู่กับเพิ่นจังซี่นะค่ะ
ครับ
ค่ะเฮ็ดเอาตามตามแห้งเฮาก่อน ถ้ามันได้ดีจังไดเฮาก็จังขยายออกไปเรื่อยๆ
ครับ
จังซี่นะค่ะปลูกได้ผลต้นไม้รอด
กะเบิ่ง หลายๆช่องทางเนาะครับหลายๆช่องทาง YouTube นะครับหลายๆช่องมาใส่เบิ่งมาใส่กัน
ค่ะ
เออช่องนี้เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นว่าเฮามาเปรียบเทียบใส่กันว่าตัวใดสิประสบผลสำเร็จนะครับแต่ว่าในเรื่องของศาสตร์พระราชานะครับผมว่า ยุคปัจจุบันนี่ผมว่ามันเข้ากันเลยกับยุคสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี่บ่มีอิหยังสิมา สบายซ้ำมาอยู่บ้านเฮา
ค่ะแม่นแม่นค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้ต่างอำเภอต่างจังหวัดแถวภาคกลางแถวกรุงเทพมหานครนะครับ เริ่มสิหันมาสนใจในเรื่องศาสตร์พระราชา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นอย่างมันยั่งยืนครับ
ค่ะแม่นค่ะยังยืน
มีอยู่มีกินตลอดปี
ค่ะ
ครับผม ไอ้คุณพี่ผม
นี่เลยค่ะ ส่วนด้านทั้งนี้ก็จะเป็นสวนยางเพิ่นนะนะค่ะค่ะ
ครับ ด้านนี้สวนยางนะครับเนาะ
ค่ะเป็นสวนยางค่ะน่าจะประมาณสามหรือสี่ไร่นี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะแต่เนื้อที่ของเขามันก็จะมาทั้งนี้
คลองชลประทานเท่ากับมีนะครับเนาะ
แม่นค่ะมีคลองชลประทานค่ะ
ครับ
ย่ามหนาน้ำมันก็จะน้ำเต็มจังสินะค่ะน้ำเต็ม
ครับ
ค่ะ ไฟป่ากับกำลังสีเทาค่ะไฟป่า
เอ่อ
ค่ะทั้งนี้เขาจะถมถมไปเมดได้ค่ะให้ให้
ผมเต็มเลยนะครับเนาะ
ถมเต็มเลยค่ะเพื่อ
ผมเต็มหน้าทางแล้วก็เฮ็ดอาจจะเฮ็ดสะพานขวมไปเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะสะพานเฮ็ดขวมค่ะน่าน่าจะเฮ็ดโซนนั่นค่ะคือให้อยู่ข้างคลองน้ำ
ครับสะพานขวมไปนี่ครับ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัย
แม่นค่ะ
เป็นแหล่งน้ำ
ค่ะเป็นแหล่งน้ำที่อยู่อาศัย
อ่า หลังจาก ที่อยู่อาศัยขามแหล่งน้ำไปต่อไปก็อาจจะเฮ็ดสะพานขวมไปเนาะ
ค่ะ
ให้มันเป็นแล่นมากเนาะโอ้
ค่ะเป็นแลนด์มาร์คมุมพุ่นจะเป็นส่วนใหญ่จะคือตั้งใจไว้คือจะปศุสัตว์
แม่น ปศุสัตว์ทั้งพ้น
ก็คือค่ะเลี้ยงสัตว์ทางด้านโน้น
ครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับปศุสัตว์ทั้งพ้นแล้วครับในหนองน้ำอาจสิมีเลี้ยงกุ้งฝอยหอยขมหอยเชอรี่
ค่ะ ค่ะหอยขมปูนาอย่างนั้นสินะค่ะสิพยายามเลี้ยง
ปูนาครับ ครับแล้วก็มองนี่สิเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ปลูกไอ้ไม้ยืนต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม้ยืนต้นไม้ผล
ไม้ยืนต้นเป็นพวกผลไม้พวกไอ้อันนี้ต่างๆนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะแมนค่ะ
ตามขั้นหน้าก็สิปลูกกล้วย
ค่ะปลูกกล้วยปลูกบักฮุง
ครับ
ค่ะปลูกกล้วยปลูกบักฮุงข่าตะไคร้อ้อย
ข่าตะไคร้ ครับ ครับ
ประมาณจังสี่ละค่ะที่คิดไว้ คือพืชพวกในบางที่มันกำลังหายไปจากหมู่บ้าน
แมน แมน
คือหันไปหาแต่พืชเศรษฐกิจค่ะ
ครับ
คือพวกในบางบางคนจังสิตัดทิมไปเลย
แมน
ค่ะโค่นทิมตัดทิม
นี่ก็โอ้นะครับเป็นแนวคิดที่ดีนะครับในอำเภอเขื่องในครับสำหรับพี่น้องอำเภอเขื่องในนะครับ
ค่ะ
มองนี่อยู่บ้านปลาฝาตำบลสางทออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้องสนใจนะครับผมสิได้ฝากลิงก์นะครับไว้ทางเพจและก็ เฟซบุ๊ก นะครับของคุณพี่สาครและก็พ่อดาเพิ่นนะครับให้พี่น้องเขามาเบิ่งติดตามหลังจากนี้อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นะครับผมสิมาอัปเดต กะไอ้ความเคลื่อนไหวนะครับของการขุดโคกหนองนาหมองนี้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ เจ็ด กุมภานะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ประมาณหลังวันที่สิบสี่กุมภาครับหลังวันวาเลนไทน์ผมสิมาอัปเดตหมองนี้อีกทีหนึ่งว่าความเคลื่อนไหวความเป็นไปของเป็นมาหมองนี้นะครับสิเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเสียงพี่น้องได้ติดตามเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพี่สาคร ไปอีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม อัปเดตนะตอนนี้นะครับหาโมงแรงนะครับรถขุดเฮ้าก็ยังทำการขุดอยู่นะครับอาจจะขุดฮอดมือแรงสอดแจ้งหมดแล้วครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็สิได้ กล้วยออกมาอีกนะครับ เป็น ที่อยู่อาศัย นะครับโดยดินที่ขุดจากนี้นะครับบ่ได้ไปใส่ครับ ขุดขึ้นมาเพื่อที่จะ อ่านะครับ มาถมที่เพื่อสิเฮ็ดสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะครับบ่ได้ขุดไปใส่นะครับ นะครับ เลิกเมตรเคิงนะครับเมตรห้าสิบ นะครับกว้างสิบเมตร กว้างสิบเมตรก็น่าจะอยู่ประมาณต้นสักนะครับต้นสักต้นม่วงมองนี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็จะได้ เคลียร์ดินนะครับ ขึ้นมาหมองนี้ นะครับเพื่อสีเฮ็ดเป็นโคก นะครับโคกแล้วก็อีกหนองหนึ่งนะครับอีกหนองหนึ่งหนองเก่าหนองเดิมนะครับ เพิ่นสิขุดเป็นตาน้ำนะครับ ขุดเป็นตาน้ำหนองนี่จะเป็นหนองที่ ใส่ล้อเลี้ยงนะครับ หนองพักน้ำหนองพักลูกปลาบ่อปลานะครับเพื่อสีล้อเลี้ยงในแปลงของเพิ่น นะครับ ภาพบรรยากาศสดใสครับตอนแรกหาโมงกว่า ขุดโคกหนองนา ครับผม ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นเป็น ที่สูงนะครับ เพื่อสิปลูกสั่งที่อยู่อาศัยและก็ปลูกไม้ผล นะครับ ไม่ยืนต้น นะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นขุดคลองใส่ไก่ นะครับ และก็คันหน้าทองคำนะครับ เพื่อสิ ปลูกพืชผัก ผลไม้นะครับ และก็สร้างแหล่งน้ำล่อเลี้ยงนะครับ